สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทางกลับนะ หลังจากหยุดยาวไปเที่ยวแถวพัทยามานะ เดี๋ยวว่าจะแวะไปจัดรถเหล็กที่เซเว่นนะ เออไปสำรวจมีฮอตวิวอะไรมาลงใหม่หรือว่ารถเหล็กอะไรมาลงใหม่ที่เซเว่นนะ ระหว่างทางเราก็แวะจัดไปด้วยครับ ไปดูกันครับทุกคนครับ อ่ะมาที่เซเว่นแรกกันเลยครับทุกคนครับ อืมหืมเราเนี่ยก็ มาแล้วก็แวะมาแล้วก็แวะแล้วครับ ไปดูฮอตวิวมาใหม่ครับ ช่วงนี้เนาะลังใหม่เซตใหม่ฮอตวีลอ่ะมาลงที่เซเว่นเพียบนะครับใครๆเขาก็ว่าอย่างนั้นแล้วครับ เออนะอ่ะมาดูเซเว่นนี้มี ฮอตวีลหรือเปล่าโอ้นี่มีคันหนึ่งแล้วเป็น ออกแนวรถการ์ตูนครับทุกคน โอ้ยนะยังหาอีกไม่เจอสงสัยคนอื่นจัดไปแล้วนี่ นะที่ที่หลุยก็ยังมีนะ นี่ครับงาน majorette เนาะเออแล้วก็นี่เซตรถกู้ภัยนะครับตำรวจดูไบฉุกเฉินดูไบนะ ก็มีล้อยังเป็นล้อเก่านะ ไม่มีล้อรหัสเดือนสิบล้อวิบวับโควิดอีกยังไม่เจอเลยครับทุกคนนะ อ่านี่ครับเป็นล้อเก่าอยู่เลยครับ อืมนะเขาก็ จัดไม่ได้นะครับ <laughs> จัดบ่อยไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ โอ้โหฮอตวิวไม่มีครับ เจอรถการ์ตูนอยู่คันเดียวครับสำหรับเซเว่นสาขานี้นะเอ๊ะมีอีกไหมเนี่ยหรือไปใครมาจัดแอบจัดไปแถวนี้ของพี่กิตนะ เออนี่แต่ก็ดีนะนี่โอ้โหอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกับโดมธรรมศาสตร์ก็มาแล้วนะตัวต่อเอาไปเล่นกับรถเหล็กได้นะครับเซตนี้นะอ่านะอ่ะมาที่เซเว่นที่สองกันดีกว่าครับทุกคน มาแวะที่ที่สองแล้วครับเดี๋ยวแม่บ้านจะบ่นแล้วครับเริ่มบ่นแล้วอ้าวผ่านเซเว่นทีไรแวะทุกทีแล้วครับ โอ้โหก็แกล้งหิวแล้วครับหาอะไรกินนะครับจริงๆก็มาดูรถเหล็กนี่นะอยู่ตรงนี้โอ้มีพนักงานยืนอยู่ด้วยเราต้องรีบดูแล้วครับนี่เท้าพนักงานเลยนะ อ่ะนี่เห็นรถฮิวฮอตวีลแวบๆนะอืมอ่ะนี่นี่นี่มาจอเร็ตเขาก็มานะหลบหลบถอยมาก่อนนะใกล้พนักงานนี่นี่ เอ สามหนึ่งสีขาวสีดำนะพี่กิตยกให้ดูนะครับนี่ครับทุกคนนะ นู่นฮอตฮอตวิวเห็นเหมือนจะมี สองคันหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องให้เขาขยับไปหน่อยนะเออเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราแม่นะนี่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 อะไรเนี่ยฟอร์ดอะไรสักอย่างนะ เออนี่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะใครชอบก็ ลองไปหาดูนะน่าจะลงคล้ายๆกันนะก็ดู item รถนะ นะครับตัวนี้ก็โรเจอร์ดอเจอร์ลายสวยดีนะมีเครื่องอยู่ฝาหน้าครับอ่ะยังไม่มีอะไรอีกนะยังไม่เจอเด็ดเลยครับสำหรับเซเว่นที่สองเดี๋ยวเราไปต่อครับ อ่ะเซเว่นที่สามแล้วครับทุกคน โอ้โหนี่จอดบ่อยมาก <laughs> จะถึงบ้านไหมเนี่ยอยู่ระหว่างเดินทางกลับครับอุ้ยสาขานี้รถเขาก็เยอะดีครับทุกคนดูสิครับอือหือชั้นบนเพียบเลยนะ โอ้ดีราคาตั้งแต่รอบ ฟอร์ดมัดแปลงลายไฟเนี่ยฮอตวิวคันนี้พี่กิตชอบนะสีเขียวเปิดประทุนนะพากานี่ไฮเยร่าหรือเปล่านะถ้าอ่านผิดขออภัยครับแล้วก็โอ้นี่รถการ์ตูนนะแต่ละที่มันน่าจะมา สามสี่ คันนะสองคันไปละอ่ะ คันที่สามอูออกแนวรถการ์ตูนครับไม่เป็นไรครับทุกคนครับ นะแล้วก็มีอีกคันหนึ่ง นี่นะโอ้โห นะรถ The Fast ซะด้วยนะคันนี้นะเอ้ยภาคไหนพี่กิตไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นรถของกลุ่มพวกตัวร้ายก็เอามาขับบ่อยนะครับนะ แล้วก็มีนี่ครับมี Dodge ด้วยนะ Dodge Challenger คันนี้ก็สวยไม่เบาครับทุกคน รอบนี้ Hotwheels เขาจัดคันเด็ดมาลงเซเว่นหลังจากเงียบไปนานนะ เออพี่กิตจะจัดคันไหนไปดีเนี่ยเอาคันนี้ไปแล้วกันนะสีเขียวๆเนี่ยดูไฮโซดีครับนะเหมือนรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์ดีงานอื่นของ Majorette ก็ยังมีอยู่นะนี่ครับพวกรถกบนะฟอร์ดจาด้าก็ยังมีนะคริสตี้ลุยนะโอ้มีเลยนะครบเลยนะอยู่นี่มีสี่แพ็คเลยครับทุกคนหนึ่งสองสามสี่แล้วโอ้โหล้อก็มีนะแต่ก็อย่างว่านะเออยังไม่เจอล้อใหม่ๆเลยครับนะหรือเขาจะไปเก็บเห็นว่ามีอยู่นะอ่ะคงจะได้สาขานี้คงจะได้ในรักคันเขียวนะครับพากานี่ไฮยาร่านะเออเดี๋ยวเราก็ไปดูสาขาอื่นกันต่อแล้วครับทุกคนครับแม่ มาที่สาขาที่สี่ที่แวะแล้วครับสำหรับเซเว่นนะครับ เออมาที่ที่สี่แล้วจอดที่ที่สี่เนี่ยก็แม่บ้านก็บ่นหูแทบไหม้แล้วครับนะอ่ะเรามาดูรถเหล็กเราดีกว่านี่ตรงนี้ครับเออนะนี่ครับนี่ครับฮอตวิวแอบอยู่ตรงนี้นะ เออโอ้โห เชฟซินเวลาโดสีเขียวแจ่มเลยนะ <laughs> พี่กินไม่ชอบแล้วก็เป็นรถการ์ตูนนะเออหายไปสองแบบน่าจะมีคนมาจัดไปแล้วสองแพ็คหรือเปล่านะอ่าก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวเรา ไปต่อดีกว่านะ อ่ะมาที่ที่ห้าแล้วครับโอ้โหก็บอกเขาว่าเดี๋ยวขอถ่ายคลิปหน่อยนะขอแวะหน่อยก็นี่ก็มาเซเว่นที่ห้าแล้วครับจอดเอาจอดเอาเลย นะถึงบ้านช้าแล้วครับ <laughs> เอามาดูสาขานี้โอ้โหกองไปเลยตรงนี้ครับ อุ้ย Dodge Charger นะ Dodge Charger ของดอมครับทุกคน โอ้รถ The Fast นะเซ็ตล้อยางครับตัวนี้จะราคาแรงโอ้ย Matchbox ก็มีนะ Matchbox เก้าสิบเก้าก็มีนะเอ้ยกองกองอยู่ตรงนี้แหละทุกคนครับเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าคันนี้ก็ Matchbox เนาะ เออเชฟโรเลตซิมเบอร์บาร์นะซูเปอร์บาร์แล้วก็นี่ไอตระกูล Matchbox ทั้งหลายแล้วก็ตรงนี้เป็นเซ็ตล้อยางของ The Fast แล้วก็เซ็ตล้อยางนะรถเต่าล้อยางครับพวกนี้สามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะอันนี้ Matchbox รถไถนะครับอืมเก้าสิบเก้านี่ครับ โอ้รถแรงๆเซ็ตล้อยางนะครับเนี่ยสามร้อยเก้าสิบห้าบาทจัดไปนี่โดนแม่บ้านบนหูชาเพิ่มเป็น สามสี่ เท่าแน่นะ เนี่ยครับโอ้ใครชอบก็มาจัดได้เดี๋ยวนี้ก็เขาจัดมาลงเซเว่นเยอะเหมือนกันนะฮอตวีล ตัวแรงๆนี่จัดมาลงเซเว่นเลยนะโอ้โหปอร์เช่นะ อือหือใช้ได้ใช้ได้นะ เอ สามหนึ่งก็มีนะทุกคนมาจอเร็ต เอ สามหนึ่งนะโอ้นะแล้วฮอตวิวแพ็คธรรมดาอยู่ตรงไหนนะกิดหรือหา อ่ะโอ้โหคันนี้แจมล้อยางเออ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น สีแดงนะพี่กิตก็มีอยู่แล้วนะอ๋อนี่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 ฮอตวีแพ็คธรรมดาโอ้โหนิสสันซินเวียครับทุกคน อุ้ยจัดไปดีไหมเนี่ยโอ้โหซินเวียมันมันแอบอยู่ตรงนี้นะแพ็คธรรมดาครับ แล้วก็อะไรเนี่ยโอ้ยโตโยต้าเหรอ โอ้ยโตโยต้าสองพัน จี ที โอ้ยนานๆจะมีโตโยต้ามาฮอตวิวนะเนี่ย โอ้โหน่าจัดเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหแต่จะจัดไปหลายคันโดนบนหูชาเนี่ยอุ้ยคันนี้สวย ออกแนวสีทองทองฟอร์ด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เอส วี ที เนี่ยโอ้คันนี้เท่ดีนะเออจัดยังไงเนี่ยสามคันคงจะไม่ได้นะ เออเอาไปแค่สองนะเอาแค่ฟอร์ดกับ เอส หนึ่งสาม แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ เออโตโยต้าก็เผื่อใครสนใจก็มาจัดไปนะ <laughs> โอเคครับงั้นก็ราคานี้ก็จัดไปสองคันแล้วกันนะครับนิสสันซินเวีย เอส หนึ่งสาม หนึ่งคันกับ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วครับ อ่ะ ผลปรากฏว่ากลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนะโอ้แวะบ่อยไม่ได้นะแม่บ้านเขาจะเอ็ดเอาก็โดนมาสามคันนะโอ้นี่เหมือนที่เอาให้ดูนะนี่คันนี้เท่พี่กิตชอบนะโอ้โหรถไฮโซนะเปิดประทุนซะด้วยนะอ่านว่าอะไรพักกานี่ไฮร่าใช่ไหมครับเอออ่านผิดขออภัยนะครับทุกคนนะอ่ะคันนี้นะเราก็เป็นนิสสันซินเวียนะโอ้โห เอส หนึ่งสาม แจมแจมนะโอ้แล้วก็คันสุดท้ายที่จัดมาพี่กิตชอบคันนี้เนี่ย โอ้ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แม่โคตรเท่ดูคันสีทองมันเท่ดีแล้วครับคันนี้เนี่ยนี่ครับก็จัดมาสามคันว่าจะไม่จัดแล้วนะแต่ฮอตวิวรอบนี้เขาไปลงเซเว่นนะมีแต่คันเด็ดๆกันทั้งนั้นเลยนะตามหาดัตสันวากอนไม่เจอครับทุกคนครับเดี๋ยวจะลองไปหาแถวนี้ก่อนนะครับทุกคน <laughs> ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ